The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาละฮะวันนี้เราก็อยู่กันใน 10 อันดับยูกิกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ของเราในวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเห็นปกกันไปแล้วนะครับ ว่าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะฮะจะพูดถึง monster อะไรนะก็เป็นคอนเทนต์ที่ผมคิดว่าผมน่าจะจบภาค GX ไว้ใน 10 อันดับคอนเทนต์นี้แหละ ส่วนคอนเทนต์ GX เนี่ยที่เป็นคนใช้นะครับเป็นคอนเทนต์ของตัวละครเนี่ยก็คงจะพูดไปหมดแล้วนะครับใน 10 อันดับของภาค GX นะ แล้วก็จะมีหลาย ๆ ตัวนะครับที่บางคนอาจจะอยากเห็น แต่ว่าผมไม่ได้มาพูดใน 10 อันดับ เพราะว่า monster อ่ะบทอ่ะมันอาจจะเด่นแต่ monster ที่มันใช้อ่ะมันมีไม่ถึง 10 ตัว แล้วก็เป็น monster บางตัวก็เป็น monster กี้กี้อย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่ามันยกมาพูดไม่ได้ อย่างเช่นฟุบุคิฟุบุคิก็เป็นวัยรุ่นเลดไอนะครับที่เด่นๆนะแล้วก็มีมิซาวะนะครับอันนั้นก็มี monster แบบผสมผสมกันนะเนาะ แล้วก็มารุฟูจิโชอันนี้ก็เล่นไปที่ <laughs> ไอ้รอยของเขาอะนะแล้วก็หลังๆก็จะเปลี่ยนเป็นไซเบอร์ดราก้อนนะครับซึ่ง 3 ตัวละครเนี้ยตอนแรกผมจะพูดแต่ผมหาข้อมูลแล้วมันไม่ได้จริงๆทุกคนนะครับวันนี้เลยเราก็จะมาทำคอนเทนต์ปิด เรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์จบแล้วกันเป็น 10 อันดับจบของภาค GX เลย กับการ์ด Monster Legendary Planet เป็น 10 ดาวเคราะห์ในตำนาน ในภาค Yu-Gi-Oh! GX มังงะนะ คนที่มาติดตามยูกิหรือว่ามาเพิ่งมาเล่นเกม Master Duel เนี่ย อาจจะยังไม่เคยอ่าน Yu-Gi-Oh! GX เป็นมังงะ ภาคมังงะของ GX เนี่ยจะต่างกับภาคอนิเมะอยู่ค่อนข้างเยอะ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้อิงกันเลย มันเป็นอีกจักรวาลหนึ่งเลยของ GX นะ มันไม่ได้ต่อกัน ตัวละครบางตัวหรือว่านิสัยของบางตัวอาจจะไม่ได้เหมือนกับในอนิเมะนะครับ อย่างเช่นไอมันโจเมะที่โคตรเท่นะ เป็นพระเอกได้เลยนะครับ จูไดนะ เป็น loser มากนะครับในภาคมังงะนะแพ้ยับยับ <laughs> ไม่รู้จะแพ้ไปไหน ไม่ต่างเลยกับเทนโจอิงอาซึกะเลยที่แบบแพ้ยับยับของจริงนะฮะในมังงะนะ monster ทุกตัวจะอิงมาจากดาวเคราะห์ที่มีอยู่จริง ตามระบบสุริยะจักรวาลเลยนะครับ ทั้ง 10 ตัวนี้เป็นการที่ถูกสร้างขึ้นจากมิสเตอร์ฟินิกหรือว่าพ่อของเอสฟินิกในมังงะนั่นแหละ ที่ถูกทราโกเดียสิงนะครับเป็นภาชนะคนแรกที่ทราโกเดียสิง ทราโกเดียคือใครทราโกเดียเป็น last boss ในภาคนี้เลยเป็นบอสใหญ่อะนะแล้วก็เป็นตัวสิงด้วยนะเป็นกาฝากแบบ <laughs> ไปติดตามคนนู้นคนนี้ไปสิงตามคนนู้นคนนี้นะครับเพื่อคืนชีพตัวเองไงการ์ดทั้ง10ใบมีความสามารถในการดูดพลังของ duelist ทุกใบ แล้วก็พวกคนใช้ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่กับฝั่งอเมริกาซะส่วนใหญ่ การ์ดทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวแปรเพื่อคืนชีพทราโกเดียแล้วก็ปลดผนึกหัวใจของตัวเองเนี่ยจากวิงเกตคูริโบที่ผนึกเอาไว้นะวิงเกตคูริโบเนี่ยมังงะเป็น key card ที่จะพิชิตเรื่องเลย <laughs> นะครับแล้วก็อยู่กับยูกิจูไดด้วย มาเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไปจัด 10 อันดับอันนี้คือผมจะจัด 10 อันดับจากเอฟเฟกต์ของการ์ดจริงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 10 ตัวนี้จะมีตัวไหนบ้างจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ไปดูกันฮะอันดับที่ 10 The Suppression Pluto หรือว่าดาวพลูโตนะเป็นการ์ดของฟุบุคินะครับคนใช้ก็คือฟุบุคิเทนโจอินผู้ใช้ deck สาย sphere นั่นแหละที่เน้นการ special board แล้วก็เอฟเฟกต์แบบมาดูดมาสวมใส่เพิ่มพลังอะนะแต่ว่าตอนนี้ฟูบุคิใช้เนี่ยจะถูกทราโกเดียสิงร่างอยู่นะครับจากสร้อยคอที่ฟูบุคิเขาใส่อะนะตัวของพลูโตเนี่ยเป็น monster เผ่าปีศาจ8ดาวพลังโจมตีอยู่ที่ 2,600 ป้องกัน 2,000 turn ละครั้งเนี่ยเอฟเฟกต์ก็คือประกาศชื่อการ์ดอีกฝ่าย1ใบสามารถดูมืออีกฝ่ายได้ถ้ามีการ์ดที่ประกาศเนี่ยเอฟเฟกต์จะเกิดเลือกได้1อย่างมี2อย่างเอฟเฟกต์แรกก็คือคุม monster ของอีกฝ่าย1ตัวบนสนามเอฟเฟกต์ที่2ทำลายเวทกับดัก1ใบบนสนามของอีกฝ่ายจากนั้นก็ขโมยการ์ดที่ทำลายเนี่ยมาเซตบนสนามของเราได้2เอฟเฟกต์นี้เป็นการขโมยแบบถาวรก็คือถ้าใครโดนเอฟเฟกต์ไหนเนี่ยก็จะโดนถาวรเลยขอแค่รู้ชื่อการ์ดก็คุม monster อีกฝ่ายได้แล้วเอฟเฟกต์ของพลูโตเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์การคุม monster การคุมหรือว่าโดการ์ดอีกฝ่ายมาแบบเก่งมากแต่ด้วยที่ว่าต้องดูการ์ดแล้วก็ต้องรู้การ์ดอีกฝ่ายไงเอฟเฟกต์มันเลยต้องใช้2ครั้ง ก็คือ turn แรกเนี่ยเราไม่รู้อยู่แล้วว่าอีกฝ่ายมีการ์ดอะไรก็ประกาศไปมั่วๆก่อนนะเพื่อดู turn ที่2ค่อยรู้ว่ามันมีการ์ดอะไรนอกจากว่าอีกฝ่ายจะเซต ซึ่งใบเนี้ยถ้าเล่นจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เก่งเลยนะครับคือเราไม่สามารถดูการ์ดอีกฝ่ายได้นอกจากว่าจะมีพวกการ์ดเวทกับดักที่มาเสริมเพื่อให้เราสามารถเห็นการ์ดอีกฝ่ายได้นะแต่ถ้าเอฟเฟกต์มัน pure ๆเนี่ยมันไม่เก่งนะครับเราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายถือการ์ดอะไรไว้ไงประเด็น อย่างไอทราโกเดียที่มันไปดูการ์ดของจูไดเนี่ยไอตัวเนี้ยชนะจูไดด้วยแล้วก็ชิงหัวใจของตัวเองจากคูริโบมีปีกในตอนที่59มาด้วยนะครับคือทราโกเดียหรือว่าฟูบุคิที่โดนทราโกเดียสิงเนี่ยมันรู้ว่าตัวของจูไดเนี่ยมีการ์ดฟิวชั่นอย่างมาร์คเชนนะก็เลยรู้ว่าไอจูไดเนี่ยมันถืออะไรไว้ก็เลยตบจูไดแพ้ไปเลยนะครับก็นั่นแหละจูไดเป็น loser เนาะในมังงะภาคนี้ก็เป็นอันดับที่10เลยกับ The Suppression Pluto อันดับที่ 9 The Blessing Mars ดาวอังคารนะสำหรับ monster ตัวนี้ คนใช้ก็คือนักเรียนฝั่งอเมริกาอย่างออสตินโอไบอันนะครับก็เป็นผู้ใช้ deck machine ธีมทหารนะแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดมากๆเลยนะครับคือคิดวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์การชนะเปอร์เซ็นต์การแพ้เนี่ยเอาไว้หมดแล้วในหัวนะคือเก่งเอฟเฟกของ monster ใบนี้นะเป็นมอนธาตุไฟแล้วก็เป็นมอนไฟด้วย8ดาวโจมตี 2006 ป้องกัน 2002 เมื่อมันอยู่บนมือหรือว่าในสุสานเนี่ยเอาการ์ด monster ตัวอื่น3ตัวในสุสานออกจากเกมลงแบบพิเศษได้เอฟเฟกนี้ค่อนข้างเรียกง่ายนะเพราะว่ามันไม่จำกัดว่าเป็น monster ประเภทไหนใน turn เนี้ยเราจะลงแบบพิเศษไม่ได้แล้วตลอด turn นี้เลย ในช่วง main phase ที่ 1 ของเราเนี่ยสามารถส่ง monster ทั้งหมดบนสนามเราลงสุสานได้แล้วก็ยิง life point อีกฝ่าย500ต่อ monster ที่ส่งลงสุสาน1ตัวใช้เอฟเฟกของมันได้ turn ละครั้งเท่านั้นก็เป็น monster ที่อยู่ในธีมของไฟนั่นแหละก็คือเน้นการยิง life point อะนะเพราะว่าไฟเกือบทั้งหมดที่อยู่ใน deck ไฟเนี่ยมันจะเป็น monster สายยิง life ซะส่วนใหญ่ซึ่ง Blessing มาตัวนี้ก็ยิง life point เหมือนกันแต่เอฟเฟกของมันเนี่ยถ้าอยากจะใช้งานเอฟเฟกยิง life เนี่ยก็คือเราสามารถส่ง monster ตัวเองลงสุสานไงผมว่าเอฟเฟกเนี้ยมันก็ <laughs> เป็นเอฟเฟกที่ถ้าไม่ได้เล่นกับ deck ธาตุไฟอ่ะก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ผมก็เลยจัดให้มันอยู่อันดับที่ 9 เลยในคลิปนี้นะสำหรับตัวของมาดาวอังคารนะ ตัวของ The Blessing มาจะออกมาในตอนที่ 58 นะครับในตอน duel กับมันโจเมะเลยตัวนี้ก็คือโดนทราโกเดียหลอกใช้นั่นแหละนะไอโอไบอันเนี่ยเพราะว่าตัวมันเองก็ไม่รู้ว่ามีพลังความมืดอยู่ในการ์ดนะครับจนมันโจเมะมันพูดขึ้นมาเนี่ยแหละว่าเป็น duel ความมืดงั้นเหรอไอโอไบอันก็ไม่รู้นะครับจนโดนทราโกเดียยึดร่างไปอ่ะมันเลยแบบ <laughs> รู้ แต่ว่าความเก่งมันก็อยู่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะสำหรับตัวของมาเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยก็โดนมันโจเมะเนี่ยใช้ Light and Darkness นะครับยิง beam แพ้ไปเลยแล้วก็ The Blessing มาก็คือโดนทราโคเดียเอาไป คือบทมันก็น้อยอะเนาะตัวนี้ <laughs> เป็นตัวประกอบหนึ่งก็เป็นอันดับที่ 9 The Blessing มา อันดับที่ 8 Splendid Venus หรือดาวศุกร์เป็น monster จากฝั่งอเมริกาอีกตัวหนึ่งนะก็เป็น duelist ฝั่งอเมริกาอย่างเลจี้แมคเคนซี่นะครับแม่สาวอกตูมคนนี้นะผู้ใช้ deck Angel Lord ด้วยที่เน้นการสเปรย์แล้วก็ลดพลังอีกฝ่ายยับยับ แล้วก็ตัวแม่นางเนี่ยจะใช้ในการ duel กับอสึกะนะตัวของวีนัสตัวนี้นะเอฟเฟกของวีนัส monster เผ่านางฟ้าเลยเป็น monster เผ่าเทพนะเผ่านางฟ้าที่ไม่ใช่ god นะครับ <laughs> ไม่ใช่ไอตรงหัวที่เป็น god นะแต่ว่าเป็นเผ่านางฟ้าคือเผ่าเทพสวรรค์นะ8 ดาวโจมตี 2008 ป้องกัน 2004 เอฟเฟกต์นะครับ monster ทุกตัวที่ไม่ใช่เผ่านางฟ้าเนี่ยจะโดนลด Attack กับ Defense อย่างละ 500 เลย ก็คือตัวไหนที่ไม่ใช่นางฟ้าก็คือโดน 500 ทั้งสองค่าเลย แล้วก็การเปิดใช้เอฟเฟกต์เวทหรือกับดักบนสนามของเราเนี่ยจะไม่ถูก negate ยกเลิกด้วย คือเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับจากเอฟเฟกต์ที่2เอฟเฟกต์ที่2เนี่ยคือดีมากๆ แต่ว่าถ้าอยากให้เอาวีนัสเก่งๆ ก็คือต้องเล่นกับเผ่านางฟ้า ซึ่งเผ่านางฟ้าเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะฮิตมากๆเลยแต่ว่าในสมัยนี้มันหายค่อนข้างเงียบไปแล้วนะครับแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยคือฮิตมากนะตัวของวีนัสตัวนี้คือเก่งเลยนะผมเคยใช้ในการ์ดจริงด้วยวีนัสนะซึ่งเลจี้แมคเคนซี่เนี่ยจะใช้ duel กับอาซึกะนะเป็นครั้งแรกเลยในตอนที่ 18 นะแล้วก็ชนะอาซึกะใน duel ครั้งนั้นไปด้วยนะครับซึ่ง edge card ของอาซึกะในตอนนั้นเนี่ยคือไอควีนยังเอาไม่อยู่เลยไอควีนในมังงะเก่งมากนะครับต่างกับในการ์ดจริงลิบลับเลยนะเอฟเฟกต์อ่ะก็เก่งแต่ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับคือวีนัสเนี่ยเก่งก็คือไม่สามารถ negate effect กับดักกับเวทตัวเองได้ไงตัวของเลจี้ก็เปิดกับดักนะครับทำให้อาซึกะแพ้ไปเลยเพิ่มพลังอะนะ แต่เหมือนว่าในตอนนั้นเนี่ย Shadow Duel หรือว่า Duel แห่งความมืดเนี่ยมันยังไม่เอามาใช้นะครับหรือว่ามันยังไม่ถูกเปิดเผยในตอนนั้นอาซึกะก็เลยไม่ได้หมดสติหรือว่าถูกดูดพลังไปแล้วก็ไม่ได้โดนทราโกเดียสิงด้วยในตอนนั้นนะสำหรับตัวของเลจี้นะก็เป็นอันดับที่ 8 เลย Splendid Venus อันดับที่ 7 The Big Saturn นี่เลยผมชอบมากเลยตัวนี้ดาวเสาร์คือเป็น monster ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหอย่างเท่ทุกคนใครเชิญตัวนี้มาได้อย่างเท่ครับ ถ้าใครอินมังงะ GX เนี่ยโอ้โหเจอตัวนี้คือโคตรเท่นะครับเป็น monster เครื่องจักร8ดาวโจมตี 2008 ป้องกัน 2002 นะครับคนใช้ก็คือเดวิดลาฟเดวิดลาฟมันก็เป็นคนที่เท่ monster ก็เท่คนใช้ก็เท่ทั้งหล่อเลยนะคืออวยมากนะครับตัวนี้ผมชอบมากเลยแต่ด้วยเอฟเฟกต์มันเนี่ยต้องให้มันอยู่อันดับที่ 7 นะเพราะว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างเล่นยากแต่พลังสูงนะ ซึ่งตัวมันเนี่ยจะไม่สามารถลงแบบพิเศษจากมือหรือใน deck ได้ turn ละครั้งทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบ จ่าย life point 1,000 ตัวมันจะเพิ่มพลังตัวเอง 1,000 ก็คือกลายเป็น 3,800 นะครับจนจบ turn เลย แต่ต้องจ่าย life point 1,000 ด้วยนะ เมื่อมันถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่าย และส่งลงสุสานผู้เล่นทุกคนจะโดน damage เท่ากับพลังโจมตีของมันในสุสาน ก็คือว่าถ้าทำลายมันจากเอฟเฟกต์ของการ์ดเมื่อไหร่ เรากับนายถ้าเล่น life point 4,000 นะ มีโอกาสตุยคู่สูงมากทำให้มันเสมอสูงมากเลย <laughs> เนี่ยเพราะว่า คือแบบก็คือเหมือนระเบิดตัวเองอะ่ะแต่ว่าเราต้องมี life point เตรียมประมาณ 3,800 เพราะเราต้องจ่าย life point 1,000 เพื่อให้มันแบบพลังสูงๆด้วย หรือว่าคนไหนที่เอามาแค่แบบโดนเอฟเฟกต์ของการ์ดทำลายก็เด้ง life point ทั้งคู่ 2,800 ตาม base stat โจมตีของ The Big Saturn นะแต่ว่าถ้าเล่น life point 8,000 ตามหลักสากลตามกฎสากลเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจในการใช้เหมือนกัน แต่ว่าถ้า life point เราเหลือน้อยมากๆ น้อยกว่าอีกฝ่ายมากๆเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่คุ้มในการใช้แล้วนะผมก็เลยยกให้มันอยู่อันดับที่ 7 นะ เป็นตัวที่ใช้แอบยากด้วยนะครับตัวนี้ คนใช้ Saturn ก็เป็นเดวิดลาฟนะสุดหล่อเท่นะผู้ใช้ deck Machine ที่เน้นกลยุทธ์ เน้นการโจมตีโดยตรงด้วย ก็คือเน้นการแบบตอด life point อีกฝ่ายให้ได้มากที่สุด แล้วก็เอา The Big Saturn เนี่ยระเบิดตัวเอง ตัวของเดวิดลาฟเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของไคเซอร์เลียวแล้วก็เลจี้แมคเคนซี่ด้วยนะครับแล้วก็ตัวของเดวิดก็โดนทราโกเดียควบคุมเหมือนกันจากต่างหูที่ตัวเองใส่อยู่ต่างหูเบจิโต้เนี่ย <laughs> ที่ตัวเองใส่เนี่ยก็โดนควบคุม The Big Saturn จะใช้ครั้งแรกเลยก็ตอนที่ 16 นะหลังจากที่มีทัวร์นาเมนต์ต่างโรงเรียนได้เริ่มขึ้นเนี่ยตัวเดวิดลัฟที่เป็นภาชนะของทราโกเดียเนี่ยก็ได้ตามหาวิงคุริโบแล้วก็ดีเอิร์ธที่อยู่กับจูไดแล้วก็ได้เจอกับน้องไคเซอร์เพื่อนสนิทของตัวเองเนี่ยอย่างมารุฟุจิโชนะครับทำให้โชเนี่ยโดนตบอย่างง่ายเลยนะแต่ตอนนั้นโชก็ไม่ได้โดนเกมแห่งความมืดแล้วก็ต่อมาในตอนที่ duel กับอาซึกะในทัวร์นาเมนต์ในตอนที่ 24 เนี่ยก็ได้ใช้เอฟเฟกต์ระเบิดตัวเอง Double Impact นะครับทำให้อาซึกะได้แพ้ไปแต่ว่าตัวเองจาก life point 4,000 ก็จะเหลือ 1,200 คือเป็นการโชว์เอฟเฟกต์ความเบิ่มที่แบบระเบิดตัวเองจากดาวเสาร์ตัวนี้นะอย่าง Double Impact เนี่ยทำให้อาซึกะนี่อึ้งเลยคือแพ้เลยทุกคนอึ้งเลยนะครับแต่ว่าคนที่รับจบงานนี้ก็คือมันโจเมะนั่นแหละก็ได้ไปแพ้มันโจเมะนี่ก็เป็นอันดับที่ 7 The Big Saturn อันดับที่ 6 The Supremacy Sun หรือพระอาทิตย์เป็น monster last boss ที่ทราโกเดียเป็นคนใช้สู้กับจูไดกับมันโจเมะในตอนสุดท้ายด้วยแล้วก็เป็นตัวที่รับมือยากมากๆเลยเพราะว่าเอฟเฟกต์ในมังงะกับในการ์ดจริงเนี่ยเอฟเฟกต์ในมังงะจะเก่งกว่าเยอะเลยนะครับเอฟเฟกต์ในการ์ดจริงเฉยๆเป็นมอนเผ่าปีศาจ10 ดาวนะครับที่มี base โจมตีกับพลังป้องกันเนี่ยสูงที่สุดแล้วใน 10 ดาวเคราะห์ทั้งหมดจะอยู่ที่ 3,000 ทั้งคู่นะครับ base นะไม่สามารถเรียกแบบพิเศษได้ยกเว้นเอฟเฟกต์ของตัวมันเอง หลังจากที่มันหงายหน้าและถูกทำลายลงสุสานในช่วง standby phase ถัดไป ให้ทิ้งการ์ด1ใบอัญเชิญตัวมันแบบพิเศษจากในสุสานได้แต่ว่าเอฟเฟกต์ในมังงะเนี่ยไม่ต้องทิ้งการ์ดก็จะสามารถเชิญแบบพิเศษลงสนามได้เลย แล้วก็ตัวเนี้ยก็แค่ถูกส่งลงสุสานเนี่ยไม่ว่าจากอะไรก็ตามเนี่ยจากการสังเวยจากการทำลายเนี่ยในมังงะก็คือจะคืนชีพออกมาลงสนามได้เลย ผมก็เลยคิดว่าในมังงะเนี่ยเก่งกว่านั้นไอการทิ้งการ์ดเนี่ยในบางครั้งเนี่ยการ์ดที่เราจะทิ้งเนี่ยมันอาจเป็นการ์ด key ในมือก็ได้ไงก็เลยทิ้งไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าอยากจะคืนชีพเนี่ยมันต้องทิ้งการ์ด ถ้าในกรณีที่มีการ์ดทิ้งแบบเยอะๆบนมือมีการ์ดเยอะๆบนมือเนี่ยไอตัวเนี้ยจะเก่งมากๆเลยเพราะว่ามันจะเป็นอมตะ แล้วก็คือมันไม่ตายคือโดนทำลายใน turn standby phase ถัดไปก็คือลงมาได้แล้วแต่ว่าในกรณีที่ไม่ได้มีการ์ดเยอะหรือว่าการ์ดที่ทิ้งเนี่ยเราลำบอร์ดไปหมดแล้วอย่างเงี้ยตัวของซันเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่แต่มันก็ไม่ได้แย่ตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์มันก็ใช้ได้ของมันอยู่นะคนใช้ Supremacy Sun เนี่ยคือหัวหน้าแก๊งอาจารย์ใหญ่แมคเคนซี่เลยเป็นภาชนะของทราโกเดียคนที่ 2 ต่อจากมิสเตอร์ฟินิกนะแล้วก็เป็นพ่อของเลจี้ด้วยแล้วก็เป็นพ่อบุญธรรมของเดวิดลาฟด้วยก็อยู่ในตรีมของกะลาสีเรือไหมตัวของ Supremacy Sun เนี่ยเปิดตัวด้วยการตบเอสฟินิกอย่างง่ายเลยนะแล้วก็เอาการ์ดกลับคืนมาจากเอสฟินิกนะเพื่อรวมการ์ดทั้ง10ตัวนะแล้วก็ตัวของ Supremacy Sun เนี่ยก็ได้เป็น last boss ด้วยนะเป็นตัวที่สู้ยากมากๆก็คือเก็บทุกตัวนะ Light and Darkness ก็แพ้ Monster Fusion Hero ของจูไดที่เอามาลุม ยิง life เยอะๆ พอซันคืนชีพขึ้นมาก็ตุยหมดนะครับใช้ combo กับการ์ดเวทอีกนะครับทำให้ ตัวซันที่คืนชีพเนี่ย ก็จะมีพลังโจมตีนะเพิ่มขึ้น 1,000 นะ ทีนี้มันก็จะอย่างเยอะอะนะฮะ <laughs> มันเลยทำให้ตัวซันเนี่ยตบแบบ easy เลยนะครับ 4,000 ไปเลยนะครับ โจมตีนะครับอย่างเลง นี่ก็เป็นอันดับที่ 6 ในคลิปเรากับ Supremacy Sun อันดับที่ 5 Elemental Hero Terra Firma หรือ The Earth เป็น monster ตัวแรกในซีรีส์ Legendary Planet ปรากฏตัวครั้งแรกก็ดาวนาเมกนะครับ ไม่ใช่ ทุยนะมัน <laughs> ฟรีเซอร์ เอาดีๆที่จานนะคนดูบอก ก็ปรากฏตัวครั้งแรกก็เป็นตอนแรกเลยของมังงะนะครับ ตอนที่จูไดโชว์ความเมพ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวมันเนี่ยเป็นตัวแปรในภาคนี้นะ ที่จูไดใช้เนี่ยมันยังไม่รู้นะครับ ก็แค่รู้แค่ว่ามันเป็น Elemental Hero ตัวหนึ่งใน deck ของจูได ที่รับช่วงต่อมาจากโคโยฮิบิกินะครับ ก็เป็นแชมป์โปรลีกในตำนาน 3 สมัยนะครับ แล้วก็เป็นคนมอบเสื้อสีแดง แล้วก็การ์ดเทเลเฟอร์มาเนี่ยให้กับจูไดในมังงะด้วย ก่อนที่ตัวเองจะการโคม่า ตัวของ The Earth เนี่ยเป็น monster fusion ตัวเดียวในแก๊งดาวเคราะห์ทั้ง 10 เป็นเผ่านักรบ 8 ดาวพลังโจมตี 2,500 ตาม base พระเอกอยู่แล้ว แล้วก็ป้องกัน 2,000 เกิดจากการใช้ Elemental Hero Ocean กับ Elemental Hero Woodsman ในการฟิวชั่น 2 ตัว ต้องเรียกแบบฟิวชั่นเท่านั้นด้วย แล้วก็เรียกจากวิธีอื่นไม่ได้ เอฟเฟกของ The Earth เนี่ย สังเวย monster ติดชื่อว่า Elemental Hero 1 ตัวที่หงายหน้าอยู่บนสนามของเรานะ ตัวมันจะมีพลังโจมตีเพิ่มเท่ากับโจมตี monster ที่ถูกสังเวยตัวนั้น จนจบ turn เลย ด้วยที่ base พลังมันเยอะตาม base stat พระเอกอยู่แล้ว2,500 ถ้าสังเวยตัวไหนก็แล้วแต่อะสังเวย 1,000 สังเวย 2,000 เงี้ยตัวมันก็จะมีพลังบวกเพิ่มขึ้นตาม attack ที่สังเวยเลยนะ ผมเลยยกให้มันอยู่อันดับที่ 5 เลยนะครับ คือเป็นพระเอกด้วยแหละ แล้วก็เป็น monster ที่โจมตีเนี่ยสูง น่าจะสูงที่สุดแหละ ถ้าวัดจากแบบ combo ของ deck ของมันก็คือ E-Hero นะที่ combo ง่ายอยู่แล้วเนี่ย โจมตีของ The Earth เนี่ยจะมีโจมตีที่สูงมากๆเลยนะครับ ซึ่งคนใช้ Terra Firma ก็แน่นอนนะครับ พระเอกของเรื่องนะจูได นะพี่จูไดของเราที่รับมาจากโคโยฮิบิกิคนใช้คนแรกนะ แล้วก็เป็น monster ที่มีพลังออร่าเนี่ยดูดซับมาจากโลกเลย ตามชื่อ The Earth นะ แน่นอนนะพลังออร่านั้นเนี่ยต้องเป็นแสงสีฟ้าอยู่แล้วนะครับ เราเลยต้องมีแว่นกรองแสงดีๆมาใส่นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีแว่นกรองแสงเนี่ยเราจะแสบตาเวลามอง The Earth ไงเพราะว่าแสงสีฟ้ามันเข้าตาทำให้ตาบอดเลยนะครับ กับออฟตัสแว่นกรองแสงคุณภาพดีในตอนนี้เลยนะครับ ที่ทำจาก Assault Stainless Steel นะครับ แล้วก็มีเลนส์อย่าง Retina X ที่ป้องกันแสงสีฟ้าได้ดีมากๆด้วย แล้วแว่นที่ผมใส่เนี่ยก็คือตัวใหม่ของ Ophtus จะเป็น Spitfire นะแว่นรุ่นใหม่จาก Ophtus ในตอนนี้เลยนะและใครที่สนใจเนี่ยก็ไปที่ 3 สถานีกันได้นะกับหมอชิดอโศกแล้วก็สารแดงนะไปจับจองไปลองใส่หน้างานกันดูก่อนได้ก่อนจะซื้อ หรือว่าใครที่ตัดสินใจซื้อเนี่ยก็อย่าลืมว่าแบบช่องผมนะครับโดยการใส่โค้ดหรือว่าบอกทางหน้าร้านว่าโค้ดหมีน้อยนะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยก็จะได้รับส่วนลด100 บาทกันด้วยนะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับกับแว่นกรองแสงที่มา protect เวลามองไอ The Earth ตัวนี้นะทำให้เราไม่แสบตานะครับกับ Ophtus นี่ก็เป็นอันดับที่ 10 เลยกับ The Earth อันดับที่ 4 The Triple Mercury นะหรือดาวพุธนี่ก็เป็น monster ที่มีแสงสีฟ้าเหมือนกันแต่ว่าผมขายไปเลยตัวที่แล้วแล้ว <laughs> เป็น monster Aqua 8 ดาวนะพลังโจมตี 2,000 แล้วก็พลังป้องกัน 2,000 ด้วย ผู้ใช้ Mercury ตัวนี้ก็เป็นนักเรียนฝั่งอเมริกา ตำนาน Rainbow Dragon โยฮันแอนเดอร์สัน ในมังงะจะไม่ได้ใช้ Rainbow นะหรือว่า deck ของอัญมณีนะ แต่ว่าในมังงะเนี่ยตัวของโยฮันจะใช้ deck ของแมลงที่เน้นธีมของผีเสื้อด้วยแทบทุกตัวใน deck เป็นผีเสื้อ หรือทุกตัวใน deck ก็เป็นผีเสื้อ เอฟเฟกของ Mercury ตัวนี้นะเมื่อตัวมันเนี่ยถูกเรียกลงมาจากการสังเวย เปลี่ยนตำแหน่ง monster ทั้งหมดบนสนาม จากความป้องกันหรือว่า monster ตัวไหนก็แล้วแต่ที่ป้องกันเนี่ยเป็นหงายตั้งโจมตีเลย เราสามารถสังเวย monster 3 ตัวเพื่อเรียกตัวมันออกมาได้ คล้ายๆกับการสังเวยเรียกเทพเลย แต่ลงแบบเซตไม่ได้นะ ถ้าเรียกด้วยวิธีเนี้ยสังเวย 3 ตัวเนี่ยขณะที่มันอยู่บนสนาม monster อีกฝ่ายทั้งหมดจะลดพลังโจมตีเท่ากับ base โจมตีของตัวมันเอง สมมติว่า base พลังโจมตี 4,000 ก็จะลด 4,000 เป็นเอฟเฟกต์ continue ด้วยนะแล้วตัวของ Mercury เนี่ยจะตีได้ 2 ครั้งในแต่ละ Battle Phase เท่ากับว่าบังคับหงายตั้งโจมตีแล้วสังเวย 3 ตัวลดพลังโจมตีเท่ากับ base แล้ว ตัวมันตี 2 ครั้งโอกาส OTK สูงมากนะครับตัวนี้ แต่พลังโจมตีค่อนข้างน้อยไปหน่อย แต่จริงๆแล้วถ้าอยู่ในอนิเมะหรือมังงะเนี่ย ถ้าตีได้ 2 ครั้งพลังอีกฝ่ายเป็นศูนย์ทั้งคู่เนี่ย เท่ากับ 4,000 เลยนะก็ OTK ได้แล้วนะครับ ตัวของ Triple Mercury เนี่ย ที่ใช้จะออกมาแค่ 1 ตอนเท่านั้น คือตอนเดียวเท่านั้นเลย <laughs> ไม่นานกว่านั้นทราโกเดียในร่างของโยฮันเนี่ยก็ใช้ Mercury เอาชนะโชแล้วก็ดูดพลังวิญญาณมาในตอนที่ 57 แต่ว่าต่อมาก็คือโดนทราโกเดียเอาคืนไป แล้วก็ไม่มีตอนเอาคืนด้วย หรือว่าไม่มีตอนแบบแย่งชิงกับทราโกเดียด้วย ตัวโยฮันแม่งหายไปเลยนะบทแล้วก็ไปแพ้ <laughs> อย่างหยาบ ก็คือโดนตัดบทไปเลยนะ ตัว Mercury ตัวนี้ ก็เป็นอันดับที่ 4 แต่ว่าเอฟเฟกต์มันดีไง ผมก็เลยยกให้มันอยู่อันดับที่ 4 เลย มันมีเอฟเฟกต์แบบบังคับหงายตั้งโจมตีลดพลังได้ แต่ข้อเสียก็คือสังเวยเยอะไปหน่อย สังเวย 3 ตัวนะเป็นการสังเวยเหมือนเทพเลยนะ นี่ก็เป็นอันดับที่ 4 กับ The Triple Mercury อันดับที่ 3 The Grand Jupiter หรือดาวพฤหัส เป็น monster เผ่านักรบ 8 ดาวโจมตี 2,500 ป้องกัน 2,000 เท่ากับ The Earth คนใช้จูปิเตอร์เนี่ยก็คือนักเรียนอเมริกันที่เก่งที่สุดอย่างเอสฟินิกเอโดฟินิกในมังงะเอสจะใช้ deck ของ Vision Hero นะพอหนุ่มสุดหล่อเท่คนนี้ก็ยังเทพตามมาในมังงะเลย แต่ว่ามังงะอาจจะโดนเหมือนโดน nerf Turn ละครั้งเนี่ยเราสามารถทิ้งการ์ด2ใบบนมือ จากนั้นเลือก monster ที่หงายหน้าของอีกฝ่ายบนสนาม 1 ตัว สามารถดูดมาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับตัวมันได้จูปิเตอร์เนี่ยจะได้รับพลังโจมตีเท่ากับ base โจมตีของ monster ที่สวมด้วยเอฟเฟกของมันด้วย ถ้าดูด 2,500 ก็คือเป็น 5,000 เลยนะจูปิเตอร์เนี่ยโคตรสูง คล้ายๆกับเอฟเฟกของ The Earth ที่มีการเพิ่มพลังจาก monster บนสนาม แต่ว่าใบนี้ต้องทิ้งการ์ดมือ 2 ใบ turn ละครั้งเนี่ยในช่วง End Phase เราสามารถเลือกการ์ด monster ที่สวมด้วยเอฟเฟกเนี้ย1ใบที่อยู่ในช่อง Spell Trap เนี่ยอัญเชิญลงสนามของเราแบบพิเศษได้เลย ก็คือดูด monster อีกฝ่ายไม่พอ ยังอัญเชิญ monster อีกฝ่ายลงสนามเรามาเล่นต่อได้ด้วย แถมโดมาถาวรด้วยนะไม่คืน ขอแค่ทิ้งการ์ด2ใบบนมือก็ใช้งานเอฟเฟกได้แล้ว คือเก่งไหม คือเก่งอยู่นะแกรนจูปิเตอร์เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะเอฟเฟกนะ ถึงบทในมังงะมันจะเป็นกี้กี้ที่ออกมาค่อนข้างน้อยนะครับต่อให้แชมเปี้ยนอย่างเอสฟินิกใช้ก็ยังน้อยเลย คือตอนที่ใช้จูปิเตอร์เนี่ย เป็นการเปิดตัวครั้งแรกเลย พร้อมกับ Blazing Mars กับ Trident Neptune ของจิมคอกโกไดในตอนที่ 58 นะครับ คือเอามาใช้ตบเกรียนอาสึกะจนแพ้อีกแล้วนะครับ แม่นางอาสึกะเราแพ้อีกแล้ว แล้วก็เป็นการโชว์เอฟเฟกของจูปิเตอร์ด้วยคือเอฟเฟกคุม monster อีกฝ่ายมา เอสก็ได้คุม Blizzard Princess นะครับที่เป็น ace การ์ดตัวใหม่ของอาสึกะในตอนนั้น นอนนี่คือโดนคุมมาเลยทำให้จูปิเตอร์เนี่ยมีพลังสูงถึง 5,300 เยอะมากๆเลยนะ 5,300 นี่คือแบบอย่างเยอะอะทุกคน เพราะว่า Blizzard Princess เนี่ยมันโจมตีเยอะอยู่แล้วนะครับไอ้นี่ก็ดูดขึ้นมาก็เยอะหนักเลย แล้วก็ตีโดยตรงทำให้อาสึกะเนี่ยแพ้ในการ duel ครั้งนั้นไปเลย ซึ่งหลังจากที่ใช้คือ S เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าไอ้การ์ดใบนี้มีความมืดซ่อนอยู่นะครับ ก็คือใช้แบบเหมือนกับเป็นการ์ดปกติทั่วไป รู้แค่ว่าพ่อของตัวเองมิสเตอร์ฟีนิกเนี่ยเป็นคนสร้างเฉยๆ ซึ่งบทของพี่แก่ก็ไม่ต่างอะไรกับเมอร์คิวรี่เลยจูปิเตอร์เนี่ยนะครับ ก็โดนทราโกเดียนะครับใช้ The Sun นะครับตบเกียนนะครับแล้วก็โดนยึดการ์ดไปเลย หลังจากที่รู้ความจริงอะนะ นี่ก็เป็นอันดับที่ 3 The Grand Jupiter อันดับที่ 2 The Despair Uranus หรือดาวยูเรนัสเป็น monster เผ่าหิน 8 ดาวโจมตี 2,900 เยอะมากนะ คือ base สูงรองมาจาก The Sun เลยนะครับ แล้วก็ป้องกัน 2,300 คนที่ใช้ยูเรนัสเนี่ย ก็คือนักเรียนฝั่งอเมริกาอย่างอามอนกาแลมนะ ผู้ใช้ deck Forbidden Bliss หรือถ้าเป็นในอนิเมะก็เป็น deck Exodia เพราะว่าธีมของกาแลมอามอนเนี่ย ก็จะใช้พวก Forbidden อย่างเงี้ยแหละนะครับทั้ง 2 ภาคเลยยูเรนัสเนี่ยเอฟเฟกของมันก็คือเมื่อมันถูกเรียกด้วยการสังเวยลงมาในขณะที่เราไม่ได้มีการ์ดเวทกับดักอยู่บนสนาม เราสามารถใช้งานเอฟเฟกของมันได้ ให้อีกฝ่ายเนี่ยเลือกประเภทการ์ดเวทต่อเนื่องหรือกับดักต่อเนื่อง เราเอาประเภทที่อีกฝ่ายเลือกเนี่ยเอามาเซตได้1ใบจากใน deck ของเราเลย แล้วก็ตัวมันจะได้รับพลังโจมตี 300 ต่อเวทกับดักของเราที่หงายหน้าอยู่บนสนาม แล้วก็เวทกับดักที่หงายหน้าของเราจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดด้วย นี่คือความเก่งของยูเรนัส ตัวของยูเรนัสเนี่ยจะออกมาในครั้งแรกเลยในตอนที่ 55 นะครับ ในศึกระหว่างจูไดกับอามอน เป็น monster ที่มีพลังสูงมากๆเลยในตอนนั้นนะ เพราะว่าเพิ่มจากกับดักกับเวทที่หงายหน้าไง combo deck ของอามอนน่ะจะเน้นแบบนั้นอยู่แล้วนะ ก็คือ มีเวทกับดักต่อเนื่องทำให้จูไดเนี่ยปวดหัวเลยนะแต่ว่าพระเอกก็คือพระเอกแก้ตัวหน่อยเว้ยเพื่อนคือแพ้บ่อยแล้วนะจูไดเนี่ยจูไดก็เลยใช้ double hero นะครับดาร์กลอกับแอสซิสนะครับชนะมาได้นะครับยิงแบบยับยับก็หลังจากที่แพ้ก็โดนทราโกเดียเนี่ยเอาการ์ดคืนไปโดนดักปล้นเลยนะครับ <laughs> อามอนกราแลมนี่คือโดนดักปล้นเลยนะครับในป่าด้วยนี่ก็เป็นอันดับที่2นะกับ The Despair Uranus อันดับที่1แม่คือถ้าไม่ใช่ตัวนี้มันไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าตัวนี้คือเก่งแล้วการ์ดจริงนี่คือโดนแบนด้วย TCG จ้องจะแบนคุณอยู่นะครับกด <laughs> เป็นการ์ด combo ที่ยิง life FTK ในตำนานนะครับยิง life ลดยับยับกับอันดับที่1 The Tyrant Neptune หรือดาวเนปจูนนะครับ monster เผ่าสัตว์เลื้อยคลาน10 ดาวที่เป็น 10 ดาวตัวที่ 2 ถัดจาก The Sun นะแล้วก็พลังโจมตีกับพลังป้องกันเนี่ยเท่ากับ0เพราะว่ามีเอฟเฟกต์ในการเพิ่ม base โจมตีตัวเองได้คนใช้เนปจูนก็เป็นนักเรียนฝั่งอเมริกาอย่างจิมค็อกโกไดคุกผู้ใช้ deck Alligator ที่เน้นการลงแบบพิเศษนะเพื่อเรียกพลังโจมตีเยอะแบบตีแรงๆเนี่ยแล้วก็เป็นคนใช้เกมแห่งความมืดแบบชอบจัดๆนิสัยนี่คือเลวเลยแหละในมังงะต่างกับในอนิเมะค่อนข้างเยอะนะนิสัยคือรู้การมีอยู่ของทราโกเดียด้วยตัวเองก็โดนควบคุมด้วยแต่ก็ยังช่วยทราโกเดียอยู่นะครับเป็นคนที่ชอบแบบเกมแห่งความมืดแล้วก็ชอบการต่อสู้ด้วยนะจิมโคโกไดคุกคนนี้เนปจูนเนี่ยคือลงแบบพิเศษไม่ได้ต้องเรียกด้วยการสังเวย1ตัวเป็นอย่างน้อยตัวมันจะได้รับ base โจมตีกับพลังป้องกันเนี่ยรวมของ monster ที่ใช้สังเวยเรียกตัวมันออกมาเมื่อมันถูกเรียกแบบสังเวยลงมาเนี่ยเลือก monster effect 1ตัวในสุสานที่ใช้สังเวยเนปจูน ชื่อแล้วก็เอฟเฟกของเนปจูนจะกลายเป็นตัวที่เลือกนั้นด้วยนะครับในสุสานนะก็คือนี่แหละนะเขาเลยแบนไงเพราะว่ามันจะมี combo ลด life point อยู่ใช่ไหมในการ์ดจริงในสมัยเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นในมังงะเนี่ยมันไม่ได้มี combo นั่นหรอกนะครับแต่มันก็ยังเก่งของมันอยู่นะ เพราะว่าในตอนที่ใช้ครั้งแรกเนี่ยเป็นตอนที่ไปตามฟูบุคิกลับมานะครับแล้วก็ใช้เนปจูนนะครับต้อนฟูบุคิได้แต่ว่าไอ้ฟูบุคิเนี่ยมันเก่งมากนะครับในมังงะนะอัญเชิญแอสโมสเฟียมานะครับที่เป็น ace card ของฟูบุคิในตอนนั้นเนี่ยก็ตีจนจิมแพ้ไปนะครับแต่ว่าเขาก็กลับมาใช้อีกครั้งในตอนที่58นะครับเอาชนะมิซาวะมาได้นะครับเอามาซัดมิซาวะจนแพ้ไปเลยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็โดนทราโกเดียเนี่ยที่รู้ว่ามันหลอกมันเนี่ยเอาไปอยู่ดีนะก็เป็นอันดับที่1ของเรานะครับกับ The Tyrant Neptune นี่ก็คือ monster ทั้ง 10 ตัวนะครับกับ Legendary Planet หรือ 10 ดาวเคราะห์ในตำนานก็เป็นธีมหลักของ Yu-Gi-Oh! GX มังงะเลยนะเป็น story หลักเลยนะสำหรับ 10 ตัวนี้ที่เป็นตัว key ในการอัญเชิญทราโกเดียได้นะบอสใหญ่ประจำภาค GX มังงะ แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีจุดเด่นของแต่ละตัวนะครับแต่ว่าทุกตัวจะไม่ได้การเอฟเฟกต์การ์ดนี่คือข้อเสียของ Monster 10 Planet แต่สมัยก่อนนะไอ้พวกเอฟเฟกต์ทำลายเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะเหมือนสมัยนี้ไงไอ้พวกนี้มันเลยเก่งมากๆในสมัยก่อนนะครับแต่สมัยนี้ผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามาเล่นเนี่ยมันจะรอดหรือเปล่านะแต่ไอ้ไทแลนเนปจูนมันโดนแบนไปแล้วนะแต่ว่าไอ้9อันดับที่ไม่ได้โดนแบนเนี่ยไม่รู้ว่าจะใช้ในการ์ดจริงได้หรือเปล่านะครับในตอนนี้นะแต่ใช้เล่นขำๆกับเพื่อนได้อยู่นะครับแต่ละตัวก็มีความเท่ของตัวเองผมชอบทุกตัวเลย art card ผมชอบทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ story เนี่ยผมชอบด้วยใครที่อยากจะอ่านมังงะเนี่ยก็ลองไปซื้อมังงะมาอ่านได้นะมีแปลไทยด้วยนะครับโอเคทุกคนวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นซีรีส์ปิดแล้วของภาค GX นะก่อนที่จะขึ้นภาคไฟดีนะภาคที่วัยรุ่นสายลำอีสปอร์ตเนี่ยชอบกันนะเพราะว่าเป็นฟุโดยูเซไงเพลงมันต้องขึ้นแน่นอนนะครับไว้เจอกันนะครับในคอนเทนต์หน้าของ 10 อันดับยูกินะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปไลค์ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ววันในคลิปหน้ากับ 10 อันดับยูกิหรือว่า Master Duel สวัสดีครับผม